อายุ 45 บวกลดน้ำหนักอย่างไรให้ได้ผล และไม่โทรมนะคะ ก็วันนี้บอสหนิงมาตอบคำถามให้กับ FC เนาะที่ทักเข้ามาสอบถามบอสหนิงนะคะ เดี๋ยวไงบอสหนิงจะเล่าให้ฟังแบบนี้เนาะว่า ก่อนอื่นเลยนะคะบอสหนิงขอแนะนำแบบนี้ว่าวิธีการลดน้ำหนักที่ดีที่สุด และทำให้เราสามารถ ไปถึงฝั่งฝันได้อะนะคะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราไม่รู้สึกว่าต้องบังคับตัวเองมากจนเกินไปนะคะ บอสหนิงออกกำลังกายเพราะว่าเน้นในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าบอสหนิงเป็น คนที่มีโรคประจำตัว มีภูมิแพ้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการดูแลตัวเองนะคะ ก็คือ ข้อที่2ก็คือในเรื่องของการกินนะคะ การลดน้ำหนักให้ได้ผลเนี่ย พูดง่ายๆเลยคือเราไม่สามารถที่จะแบบ ทำ ด้วยวิธีที่เหมือนคนอื่นเป๊ะๆแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาหลักการหรือว่าวิธีการของคนอื่นเนี่ยเอามาปรับให้เข้ากับ ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพราะว่าบางคนทำงานทั้งวันใช่ไหมคะ กลับมา ถึงบ้านกว่าจะแบบทำโน่นทำนี่เสร็จก็ดึกแล้วนะคะ ร่างกายก็ไม่ไหวนะคะ ประมาณนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะแบ่งเวลาในการออกกำลังกายยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราจะต้องไป บริหารจัดการนะคะในเรื่องของเวลาของตัวเองแล้วก็จัดสรรเวลาให้ลงตัวนะคะ จริงๆคำว่าไม่มีเวลาน่ะไม่น่าจะใช่นะคะ แต่คือ เราจะต้อง สร้างเวลาขึ้นมาเพื่อสิ่งนั้นโดยเฉพาะนะคะ อย่างบอสหนิงเนี่ยนะคะบอสหนิงอายุ 45 ขึ้นใช่ไหมคะ วิธีการลดน้ำหนักของบอสหนิงก็ ค่อนข้างที่จะต้องโฟกัสไปที่การกินนะคะ การกินเนี่ยบอสหนิงเลือกที่จะกินอาหารที่ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเยอะนะคะ ก็เน้นผักผลไม้นะคะ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะ ลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนเนี่ยภายใน1เดือนนะคะ ลดได้เป็น10กิโลเลยเนี่ยนะคะ บอสหนิงจะทำแบบนี้เนาะนะคะ ก็คือ พยายามออกกำลังกายอย่างน้อยให้ได้5วันต่อสัปดาห์นะคะ5วันต่อสัปดาห์ แล้วก็1วันเนี่ยนะคะ ออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยก็คือประมาณสัก60นาทีนะคะ60นาทีเนาะนะคะถ้าเราแบบเริ่มออกช่วงแรกๆไม่สามารถที่จะออกได้ ต่อครั้งเนี่ย60นาทีก็ให้ได้สัก35นาทีนะคะ พยายามฝึกตัวเองค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะนะคะ นี่คือที่บอสหนิงทำนะคะ ก็คือพยายามออกกำลังกายอย่างน้อย5วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ในแต่ละครั้งที่ออกก็พยายามให้ได้60นาทีนะคะ ต่อครั้ง อันนี้ก็จะดีมากๆ เน้นในการทานอาหาร3มื้อนะคะ อย่างของบอสหนิงเนี่ยหลังจาก6โมงเย็นไปนะคะ6โมงเย็นไปเนี่ยบอสหนิงจะไม่ ทานอะไรเลยนะคะ ในช่วงที่เราโฟกัสในการลดน้ำหนักนะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะแบบโฟกัสในช่วงโอเคแหละนะ ภายใน 2 เดือนนี้หรือว่าภายใน 3 เดือนนี้ฉันจะลดน้ำหนักให้ได้แบบสัก 5 กิโล 10 กิโลก็ว่ากันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะคะแล้วก็ ความพร้อมแล้วก็การมีวินัยของแต่ละคนเนาะนะคะ เพราะนั้นเราก็ตั้งเป้าไว้เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งนะคะ ในเรื่องของ การซอยย่อยในเรื่องของเป้าหมายเนาะนะคะ สัปดาห์แรกหรือว่าเดือนแรกเนาะถ้าเราอยากจะโฟกัสแบบลดน้ำหนักให้ได้แบบ 10 กิโลจริงๆนะคะ ก็คืออย่างที่บอสหนิงบอกก็คือควบคุมอยู่ 2 อย่างก็คือ 1 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 2 ในเรื่องของอาหารการกินนะคะ โฟกัส 2 อย่างนี้ได้น้ำหนักลดได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนแรกที่บอสหนิงทำนะคะ ก็คือ ในเรื่องของการกินเนี่ยหลังจาก 6 โมงเย็นไปเราจะไม่ทานอะไรนะคะ แล้วก็ อาหารมื้อเช้าของบอสหนิงก็จะเป็นกาแฟดำนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ย้ำเลยว่าถ้าช่วงเดือนแรกน่ะถ้าเราจะโฟกัสในการลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันจริงๆนะคะ คุณจะต้องไม่กินน้ำตาลนะคะ คุณจะต้องพยายามที่จะตัดในเรื่องของน้ำตาลออกให้ได้นะคะ คือมันทรมานมากเลยนะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบกินหวานนะคะ แล้วก็คนที่ชอบแบบ ทานอาหารรสจัดๆคืออาหารไทยส่วนมากอ่ะจะมีเครื่องปรุงเยอะนะคะ แล้วก็มีโซเดียมเยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องทำใจถ้าเราอยากจะโฟกัสในเรื่องของการลดน้ำหนักลดไขมัน แล้วก็ ต่อยอดมาในเรื่องของผิวนะคะ ผิวพรรณนะคะ แล้วก็ผม นะคะ ก็จะเสริมกันได้แบบทุกส่วนเลย ถ้าเราพยายามควบคุมในเรื่องของการกินแล้วก็การออกกำลังกายนะคะ คือเราจะดูดีขึ้นผิวพรรณเราก็จะดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ มีเลือดฝาด นะคะ ผิวก็จะสดใสมากขึ้นนะคะ ก็ คือสิ่งที่บอสสิงห์ทำประจำนะคะ ช่วงเดือนแรกบอสสิงห์ก็อาหารเช้าก็คือกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ไข่2ฟองขนมปังปิ้งนะคะ1แผ่น มื้อเที่ยงนะคะก็จะเป็นไข่2ฟองนะคะแล้วก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ อาจจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ก็ได้นะคะ ประมาณสัก10ลูก20ลูก ลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ ก่อนประมาณสัก5โมงเย็นอะไรประมาณนี้ประมาณสัก5โมงเย็นหรือว่า5โมงครึ่งเนี่ยนะคะบอสสิงก็จะ ทานแอปเปิลนะคะ1ลูกแล้วก็ไข่1ลูก ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆผลไม้เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นอย่างอื่นได้นะคะ แต่บอสสิงจะชอบแอปเปิลแล้วก็ชอบบอสสิงชอบกินมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ลูกเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็คือ หนึ่งแหละคือมันอร่อยนะคะสำหรับบอสหนิงนะบอสหนิงรู้สึกว่ามันกินแล้วมันอิ่มนะคะบอสหนิงก็จะกินแค่นั้นแหละนะคะ แล้วก็ จะไม่ได้ทานอย่างอื่นเลยนะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์แรกให้เราทานแบบนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าเราทำ2สัปดาห์แรกนี้ได้น้ำหนักเราก็จะลดไปเกือบ 3-4 กิโลเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณค่อยไปปรับ แล้วก็ค่อยค่อยเพิ่มในเรื่องของอาหารเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าคุณอยากจะเพิ่มอะไร แต่ว่าอาหารที่เพิ่มเนี่ยอาจจะต้องเป็นอาหารที่แบบเน้นในเรื่องของโปรตีน แล้วก็ พยายามอย่าใส่เครื่องปรุงเยอะ หรือว่าไปทำอะไรที่มันเป็นแบบอาหารที่มีแบบมีการปรุงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะนั้น มันก็จะทำให้เราค่อนข้างที่จะแบบควบคุม ในเรื่องของ อาหารยากนะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มกินอาหารที่มีรสอร่อยมากขึ้น เราก็จะ ทานอาหารรสจืดไม่ค่อยได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ มันทรมานมากนะคะ เพราะนั้นพยายามที่จะห่างๆอาหารที่มีการปรุงรสจัดๆนะคะเนาะก็ถ้าเราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พยายามออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ หน้าที่ต่อไปก็คือในเรื่องของการ ดูแลตัวเองยังไงนะคะ ให้เราสามารถที่จะ คงนะคะ ในหรือว่าควบคุมน้ำหนักที่เราพอใจให้มันอยู่ตรงนั้นได้ตลอด อันนี้คือความยาก การลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องยากมากที่สุดคือการคุมน้ำหนักนะคะ ให้มันอยู่ตามเกณฑ์ที่เราต้องการนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกินไปมากกว่านั้นเนาะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่บอสหนิงลดน้ำหนักนะคะ ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่จริงๆไม่ได้ง่ายนะคะ คือทรมานมากๆเลยในช่วงแรกๆ เพราะว่าถ้าเรายิ่งเป็นคนที่ชอบกินหวานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ควบคุมในเรื่องของอาหารการกิน แล้วก็รสชาติของอาหารเนี่ยก็คือจะ ทำใจลำบากนะคะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าเราสามารถทำได้ที่คุณจะได้ตามมาอย่างแน่นอนก็คือในเรื่องของผิวนะคะ ผิวพรรณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะบอสถึงการันตีเลยว่าถ้าใครสามารถควบคุมในเรื่องของอาหารการกินได้นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอแหละนะคะ คือมั่นใจว่าทุกคนก็มีความเครียดในหน้าที่การงานนะคะ ภารกิจต่างๆ คือ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เวลานอนนะคะ ก็พยายามโฟกัสคือจะต้องหลับจริงๆนะคะ ไม่ใช่กึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ คือเวลานอนเราก็ต้องแบบเต็มที่กับมันจริงๆ ออกกำลังกายแล้วก็เต็มที่กับมันจริงๆนะคะแล้วก็มีความสุขในการกินด้วยนะคะ ก็คือเวลาที่เราแบบควบคุมน้ำหนักเนาะอย่างบอสสิงกินไข่ต้มบอสสิงก็มีความสุขนะคะ แล้วก็กินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลบอสสิงก็มีความสุข คือเราไม่ได้คิดว่า เราไม่ได้คิดว่าเราขาดอะไรนะคะแต่ว่าเราพยายามโฟกัส สิ่งที่เราทำแล้วก็สิ่งที่เราเลือกแล้วนะคะการใส่ความต้องการแล้วก็ความสุขเข้าไปอันนี้จะทำให้เรา เขาเรียกว่าสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นานนะคะไม่รู้สึกทรมานตัวเองนะคะนั่นก็คือการควบคุมตัวเองหรือว่าควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะคะการยอมรับเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะปล่อยวางในเรื่องของรสชาติปล่อยวางในเรื่องของความทรมานนะคะว่าเอ้ยทำไมเราต้องแบบ ฝืนตัวเองขนาดนี้ทำไมเราต้องทำนะคะแต่ถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการยอมรับนะคะแล้วก็เต็มใจเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราได้มาแบบอัตโนมัตินะคะพอเราลดน้ำหนักได้ตามเกณฑ์ที่เราต้องการแล้วเรากลับมาดูตัวเองอีกรอบนึงเราจะเห็นว่าเอ้ยผิวพรรณเราก็ดีขึ้นนะ สีของเล็บก็เริ่มสวยขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นสีขาวๆซีดๆใช่ไหมคะก็จะเริ่มเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยนะคะผิวพรรณเราก็จะเริ่มดีขึ้นจากหน้าเราเนี่ยนะคะที่แบบผิวเรา จากเหี่ยวย่นนะคะไม่เต่งตึงนะคะดูไม่มีน้ำมีนวลพอเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอาหารการกินผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นนะคะกลายเป็นชุ่มชื้นนะคะเพราะว่ายิ่งเรากินผักผลไม้เยอะๆนะคะก็จะกระตุ้นในเรื่องของคอลลาเจนนะคะในร่างกายของเราเนี่ยนะคะเราก็ทำให้ ผิวของเราเนี่ยนะคะดูสวยมีออร่านะคะเพราะว่าเราได้รับวิตามินเต็มแล้วก็ครบนะคะการลดน้ำหนักอย่างแท้จริงหรือว่าการพยายามควบคุมอาหารเนี่ยไม่จำเป็นต้องอดนะคะการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะทางที่ดีคือเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มีโปรตีนแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราแค่นี้นะเอาละค่ะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะบอสหนิงมาแบ่งปันนะคะให้สำหรับสาวที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไปแล้วก็ ควบคุมน้ำหนักยากนะคะลดน้ำหนักยากลดยังไงก็ลดไม่ได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยนะคะบอสหนิงบอกเลยว่าช่วงวัยที่ผู้หญิงจะดูแก่นะคะเร็วมากที่สุดคือช่วงอายุ 43 แล้วก็ 44 นะคะอันนี้ก็ทำการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเป็นช่วงวัยที่ผู้หญิงช่วงนะคะที่ผู้หญิงเราเนี่ยจะแก่ลงกว่าปกตินะคะเพราะว่าหนึ่งแหละก็คือเราจะนอนหลับเนี่ยนะคะไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อนนะคะการนอนหลับสนิทน่ะจะเริ่มยากมากขึ้นจะกลายเป็นเรื่องยากนะคะแล้วก็ในเรื่องของ พอเรานอนหลับไม่เพียงพอหรือว่านอนหลับแบบหลับๆตื่นๆอย่างเงี้ยนะคะผิวเราก็จะโทรมนะคะความเครียดเอ่ยนะคะฮอร์โมนเอ่ยอะไรต่างๆจะเป็นวัยที่แบบทรมานมากๆเลยจะเป็นวัยที่เราต้องให้ความสำคัญนะคะในการดูแลตัวเองเนาะนะคะอันนี้ก็เอามาฝากนะคะสำหรับสาวๆทุกๆคนสำหรับหนุ่มๆนะคะก็ต้องไปหาข้อมูล ที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับหนุ่มๆนะคะแต่นี่เป็นความรู้ที่ให้กับสำหรับคุณผู้หญิงนะคะเชื่อว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะคะในชีวิตประจำวันสำคัญที่สุดเลยนะคะคืองานเราก็ต้องทำแหละนะคะแล้วก็ต้องทำให้งานเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตไปกับเรานะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วการทำงานเนี่ยนะคะเราเอาเวลาไปให้กับงานเนี่ยมากกว่าชีวิตประจำวันของตัวเองซะอีกเพราะฉะนั้นการได้งานที่ตัวเองรักแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจึงเป็นสิ่งที่ ควรเลือกมากๆในวัยของเรานะคะแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง เขาเรียกว่าชอบจริงๆนะคะมันก็จะทำให้การบริหารจัดการเวลาของเราแล้วก็การใช้ชีวิตของเรานี่มันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ความสุขด้วยแหละนะคะการมีความสุขได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักคือการได้อยู่เพื่อตัวเองจริงๆนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บอสสิงห์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะให้สำหรับ FC ในการ ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองในวัย 45 บวกสวัสดีค่ะ